มาอัปเดตยอดวิวเพลงเหงากันนะทุกคน ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมง ยอดวิวตอนนี้อยู่ที่ 85,000 วิวนะทุกคน ก็ถือว่าดีเลยนะครับทุกคน 85,000 วิวเนี่ย ก็มาดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆสักหน่อยนะทุกคน คอมเมนต์เขาว่ากันยังไงบ้าง คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าด้อมทานตะวันมารวมตัวกันตรงนี้ และก็มีคอมเมนต์ตอบกลับเม้นต์เมื่อสักครู่นะทุกคน 110 คอมเมนต์ผมก็จะอ่านให้ดูเป็นบางคอมเมนต์ก็แล้วกันนะ อย่างเช่นคอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่าสุด คอมเมนต์ตอบกลับต่อมาก็บอกว่าปั่นวิวกันจ้า และตอบกลับต่อมาก็บอกว่าปั่นกันยาวๆค่ะ และคอมเมนต์ตอบกลับต่อมาก็บอกว่าลงรูปคู่แล้วนี่ มาดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆต่อเลยนะทุกคน คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าใน IG ก็เจอรูปคู่ และคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าด้อมชาลีทั้งปีทั้งชาติ มาช่วยกันปั่นวิวครับ เพลงเพราะมากฟังติดหูตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟัง และคอมเมนต์ตอบกลับเมนต์เมื่อสักครู่ก็บอกว่าด้อมทานตะวันก็รวมตัวช่วยกันปั่นปั่นปั่นจนน่องโป่งแวว อีกสักคอมเมนต์ก็แล้วกันนะทุกคน คอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่าน้องมันแต่งเพลงเก่งจริง เมโลดี้เนื้อสุดจริง ดังใน TikTok แน่นอน รอวาเลนไทน์ได้เลย เพลงคนโสดของแท้ ก็มาดูยอดวิวของยูฮาจองกันต่อเลยนะครับทุกคน ผ่านไป 1 วันยอดวิวขึ้นเท่าไหร่แล้ว ยอดวิวอยู่ที่ 130,000 วิวนะทุกคน ผมว่าก็ไม่ธรรมดานะทุกคน 1 วัน 100,000 กว่าเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าคนเกาหลีเขาจะดันช่วยกันหรือเปล่าเหมือน FC ไทยนะ